สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรชนโพทอง ชื่อเล่นชื่อว่า A เป็น mentor ทีม A จากห้องม สี่ทับหนึ่งครับ โดยกลยุทธ์ของทีมเราคือ หนึ่ง เราจะมีทีมเวิร์กที่ดีและแข็งแรง สอง เราจะมีความคิดสร้างสรรค์ในแต่ละแคมเปญให้ออกมาน่าดึงดูดและน่าสนใจดูและไม่น่าเบื่อ สาม เราจะมีความตั้งใจแต่ละแคมเปญให้ออกมาที่ดีที่สุด สี่ เราจะมีแผนการและเป้าหมายเพื่อที่จะให้ทีมเราเป็น The Face Bio ครับ โดย week แรกของเราได้เรื่องน้ำ เราก็จะส่งนางสาวสัสิอร ทรัพย์ระดาชลากร หรือชื่อเล่นชื่อว่าหนุน ออกมา present เรื่องนี้ โดยคิดว่าคนนี้น่าจะทำผลงานออกมาได้ดีและอย่างที่คิดไว้ แล้วก็คนนี้ก็น่าจะแบบ entertain ทำให้คลิปออกมาดูไม่น่าเบื่อ แต่ยังไงก็ขอฝากกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ เชียร์ทีม A นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิอร ทรัพย์ดาชลากรนะคะ ก็เป็นตัวแทนของทีม A จะมาทำแคมเปญเรื่องน้ำ ความรู้สึกเหรอ อืม กดดันมาก เพื่อนๆมารุมกดกดดันอะแบบ เฮ้ย เราก็คิดว่า เอ้ย เราจะทำได้ไหมอะ คือแคมเปญเรื่องน้ำเนี่ยก็ถือว่ายากอยู่นะ เราก็คิดเหมือนกันว่าจะยากสำหรับทุกคน แต่ยังไงก็เราก็จะสู้ๆ
เร็ว แรกๆก็ดราม่าเลยสัตว์
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมา present เรื่องน้ำนะคะ น้ำหนึ่งโมเลกุลมีสองไฮโดรเจนและหนึ่งออกซิเจน โดยจะทำพันธะกันโดยพันธะโคเวเลนต์ ออกซิเจนยังมีอีกสี่อิเล็กตรอนที่ยังไม่ได้ทำพันธะอะไรเลย จึงกลายเป็นประจุลบและไฮโดรเจนเป็นประจุบวก น้ำจึงเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว แล้วก็จะมาทำการทดลองเรื่องน้ำสามารถจุความร้อนได้ ลูกโป่งใบที่หนึ่งเราไม่ใส่น้ำเอาไว้เลย เราก็จะเอาไฟมาจุดลูกโป่งใบที่หนึ่งกัน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนลูกโป่งใบที่สองเราไม่ได้จุน้ำเอาไว้ เรามาดูกันสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราจุดไฟ อ่าไม่แตกแสดงว่าลูกโป่ง ที่จุดน้ำไว้ น้ำสามารถจุความร้อนได้ดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการทดลองเรื่องแรงตึงผิวของน้ำ โดยเราจะหยอดพริกไทยลงไปในน้ำ จะเห็นได้ว่าพริกไทย มันลอยอยู่บนน้ำก็เพราะว่าน้ำมันมีแรงตึงผิวทำให้พริกไทยลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่เมื่อเรา เอานิ้วจุ่มน้ำยาล้างจาน แล้วก็จุ่มลงไป ในน้ำ จะเห็นว่า พริกไทยมันจมลงไป ข้างใต้ของชามก็เพราะว่า น้ำยาล้างจานมันลดแรงตึงผิวของพริกไทยทำให้พริกไทยจมลงสู่ก้นถ้วยค่ะลองเรื่องน้ำสามารถทำละลายได้ ก็แก้วแรกเราจะใส่เกลือลงไป แล้วก็คนดู แก้วที่สองเราจะใส่น้ำมันลงไป อ่าที่น้ำมันไม่สามารถละลายในน้ำได้ก็เพราะน้ำเป็นสารที่มีขั้ว ซึ่งละลายกับสารที่มีขั้วได้เท่านั้น สารไม่มีขั้วทำละลายไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ขั้ว ลบของน้ำจะหันเข้าสู่ขั้วบวกของโซเดียมไอออน ขั้วบวกของน้ำจะหันเข้าสู่ขั้วลบคลอไรด์ไอออน การนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับก็หลังจากที่ทำแคมเปญแล้วก็แรก ๆ ก็แบบ เกิดอุปสรรคนิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นแคมเปญแรก ที่จะเลือกคนมาทำ ก็คนที่มาทำชื่อว่าหนุนใช่ไหมครับ ก็แรก ๆก็ ทำไม่ค่อยดี เพราะว่ากังวลเรื่องบทนิดหน่อย เพราะว่าลืม เพราะว่าได้กระทันหัน เลือกตัวกระทันกระทันหัน ก็เลยทำให้จำบทไม่ได้ พอหลังๆก็จำขึ้นได้บ้าง ก็ทำให้แบบแสดงออกมาดี อย่างที่เราคิดไว้ ก็น่าจะแบบน่าจะชนะ อืม
ความรู้สึกที่หลังจากทำแคมเปญเสร็จ คือมันรู้สึกโล่งใจอะอะไรอะไรก็โล่งไปหมด ตอนแรกเพื่อนกดดันอะแล้วทำให้เราลืมบทด้วย แต่ตอนนี้ก็ได้ปลดปล่อยมันออกไปแล้ว ปล่อยออกไปหญิงชื่อเป็น คือมันแบบเขาขึ้นหน้ากล้องทีไรมันก็แบบจะแบบออก acting ตลอดเลยมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยอะไรวะ นี่คือตัวเราเหรอ มันไม่ใช่ตัวเราอะแต่ยังไงเราก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะ มันมันกลับไปแก้ไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดจะแก้ไปมันก็แบบเออไม่ได้แล้วเนาะ ก็ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง จะดีหรือไม่ดี แต่ยังไงแล้วก็ทำได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะทำได้ ขอบคุณค่ะ